เราเป็นร้านพาสต้าแต่เราไม่ใช่ร้านอิตาเลียน อาหารอะไรที่เรารู้สึกชอบแล้วเราอยากเอามาผสมผสานเราก็จะมาใส่ อย่างเรามีราเมงพาสต้าเรามีพาสต้าที่เป็นรสชาติไทยๆผัดพริกสดหรืออะไรก็ตามอะค่ะ ต่อไปอาจจะแบบมีแบบเม็กซิกันฟิวชั่นเข้ามารู้สึกว่าอยากจะเล่นกับอะไรก็ได้ เราไม่อยากจะ fix ไปว่าเราเป็นอาหารชาติไหนชาติหนึ่งเลย ก็เลยเป็น universal ภาษาสเปนเขียนยำยำ N A M N A M ยำยำแบบอร่อยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออก็เอาคำนั้นนั่นแหละมันก็อร่อยอะไรเงี้ยเอามาใช้เป็นชื่อร้านเพราะเราเน้นแบบอยากให้กินอร่อยอร่อยอะไรเงี้ยค่ะ คือเคยทำร้าน fine dining เหมือนกันแต่ว่ารู้สึกว่าไม่อินมากเราอยากทำอะไรที่มันง่ายๆแล้วก็เอ้ยอร่อยแล้วก็จบก็เลยอยากทำร้านที่มันอบอุ่นง่ายๆไม่ต้องสว่างมากคือแบบเข้ามาแล้วก็แบบว่าดูอุ่นๆนิดนึงอยากให้เป็นเหมือนบ้าน โต๊ะนี้ที่ทำไว้ตรงนี้ก็คืออยากให้ทุกคนลูกค้าเข้ามาได้เห็นว่าเราทำพาสต้าที่นี่กันจริงๆแล้วก็ที่เคยไปทำมาที่โบโลญญาเขาก็จะเป็นโต๊ะใหญ่ๆแล้วก็ทำเพราะว่าเรามีเส้นที่หลากหลายค่ะเราก็เลยจัดโต๊ะให้มาอยู่ตรงนี้เพื่อที่คนก็จะได้เห็นแล้วก็ดูสนุกแล้วก็เห็นว่านี่คือเส้นที่เขาจะได้กิน รู้สึกว่าเส้นสดอ่ะมันไม่ได้เหมือนกับเส้นที่เราไปซื้อจากซูเปอร์แล้วเอามาทำเอง texture เราจะรู้สึกได้ถึงความนุ่มเหนียวอะไรเงี้ยมากที่มากกว่าค่ะก็เลยอยากให้ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเส้นที่เราทำเองที่ร้านเส้นสดของเราเนี่ยจะต้องสดหมดทุกเส้นแต่ละเส้นรูปร่างที่มันออกมามันก็จะให้สัมผัสที่ไม่เหมือนกันนั้นว่ามันเป็นความสนุกอย่างหนึ่งของคนที่จะเลือกได้ว่าจะชอบกินเส้นยังไงซอสอะไรค่ะบางคนอาจจะโอ๊ยไม่รู้จะเลือกอะไรเราก็เลือกให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากเลือกเองเพราะว่าบางเส้นกับบางซอสเราอาจจะไม่ได้แนะนำให้กินเส้นนี้กับซอสนี้แต่เราไม่ซีเรียสเลยนะคะน้ำรู้สึกว่าความชอบของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันคุณอยากกินอะไรก็จะพยายามทำให้เราก็จะมีเมนูธรรมดาปกติที่คนรู้สึกรู้จักเข้าถึงง่ายด้วยแล้วก็มีเมนูที่เราอยากทำที่เล่นสนุกอะไรอย่างเงี้ยด้วยตอนแรกอยากทำพาสต้าที่แบบใช้ความคิดสร้างสรรค์มากๆอะไรเงี้ยแล้วก็เราทำเมนูแปลกๆเรารู้สึกว่าคนไม่กินนะคะตอนนั้นเคยทำแบบพาสต้าไส้แกงฮังเลซอส brown butter อะไรเงี้ยคือมันจะแบบ งงรู้สึกอยากไปให้สุดสนุกมากแล้วก็สนุกอยู่คนเดียวคนไม่ get ก็เลยแบบกลับมาใหม่อะเพสโต้มะเขือเทศครีมซอสอะไรเงี้ยเราก็กลับมาใหม่แต่ว่าเราก็จะทำรสชาติให้รู้สึกว่าเข้มข้นกินแล้วว่าอร่อยถึงใจแบบคนไทยจะไม่ชอบอะไรที่เบาๆจนเกินไปนะรู้สึกมันก็เลยจะทำให้รสชาติมันไปถึงเราก็จะมีอันที่เป็น twist เอามาผสมกันก็คือแบบมีราเมงมีผัดพริกสดใส่ไข่กุ้งอะไรเงี้ย black garlic ที่เพิ่มเข้ามามีปูนิ่มซอสมันปูอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดคือแบบเอาเข้ามาผสมผสาน จริงๆสำหรับน้ำอะเทคนิคอะไรก็ไม่ได้ซีเรียสอะแต่น้ำจะรู้สึกว่าอยากจะทำแล้วแค่เห็นคนกินแล้วเขาแบบเฮ้ยอร่อย happy มันจบแค่นั้นนะคะคือน้ำไม่ได้มาเน้นว่ามันจะต้องแบบ perfect ที่สุดหรืออะไรที่สุดคือรู้สึกแค่แบบ กินแล้วมีความสุข จบ